สวัสดีค่ะคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ
เขียนตัวหนังสือมันก็แปลง เราได้ตอนนี้มันไม่มีปากกา ผมที่มี
เครื่องนี้เป็น iPad 4 นะคะ
ปากกา
ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนหน้าจอ จอเก่านะคะ จอเก่าของลูกค้าหน้าจอแตกสัมผัสไม่ได้นะคะ
ที่ทำไมอยู่ดีมันจะดับได้ครับถ้าเราเปลี่ยนเสาหรือระบบมันก็คือ
นี่นะคะ
reset ไปเลยเหมือนกัน
โอเค
ที่มันมีโอกาสดับเพราะว่าไปซ่อมที่ตัว CPU
อันนี้เดี๋ยวดูสภาพตัวเครื่องก่อนนะคะ
ตัว CPU นี่มันเป็นตัวสำคัญของในเครื่องเลย
ตัวเครื่องลูกค้างอนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปแตะมันเนี่ย มันก็มีโอกาสที่
เรียบร้อย
จะงอนะคะ
จะดับใช่ครับ
แล้วก็ตรงมุมนะคะ
ถ้าไม่ถึงกับขั้นหนักจริงๆเนี่ยก็จะไม่ไปซ่อมที่ตรงนั้น
ตรงมุมจะมีรอยบุบนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้นะคะบุบ
ฮัลโหลค่ะ
โอเค
ฮัลโหลค่ะ
ตัวนี้ไม่ขึ้น
อ๋อพี่ต้องเสียบดู
ค่ะ
กับอนุญาตให้
อ๋อ
เดี๋ยวเริ่มแรกเราจะมาดูความสว่างของหน้าจอกันนะคะ
มันเชื่อมต่อ
ว่าถ้าปรับความสว่างหน้าจอให้เป็นสว่างสูงที่สุดกับต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
โอเคขึ้นละ
พี่มารับเครื่องเหรอจ๊ะ
อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ
โอเคครับขึ้นละ
นี่นะคะ แล้วก็ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ
เมื่อกี้นะผมก็ลองเสียบลงกันนะ
ครับ
สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ ต่อไป ทัชสกรีนนะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ
กิ๊กเลย
นี่นะคะสัมผัส
ลูกค้าบ้านอยู่แถวไหนนะครับ
อยู่เขาคิดจะกูดนะครับ
อ๋อคิดจะกูดโอเค
หน้าจอสัมผัสได้นะ
มันจะนานเหรอ
ก็
คะ
ถ้าเกิดว่า
หรือผมไปถ่ายเองนะ
เดี๋ยวผมขอดูก่อน
หน้าจอสัมผัส
ใช่ใช่ผม
แล้วผม
ได้นะคะ
กำลังจะพูดอย่างนั้นแหละ
ค่อยเอาโทรศัพท์มาส่งให้ช่าง
ได้เลยครับ
เนาะเพราะว่า
เดี๋ยวจะบอกในกรณีที่อยู่คิชกูฏนะครับ
หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
ถ้าเกิดว่า ไม่ได้เดินทางเข้ามาในเมืองบ่อยเนี่ยสามารถส่งผ่านรถสองแถวได้นะครับหรือจะส่งไปรษณีย์
อ๋อ
หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
ก็ได้ แล้วแต่สะดวก
รับเครื่องให้หน่อยจ้ะ
ผมก็มาส่งลูกทุกวันนะ
โอเคถ้าเข้ามาทุกวันไม่มีปัญหา
ส่งเรียนอยู่แล้ว เขาเรียนอนุบาล
ครับ
นะคะ
ตรงสีแดงใช่จ้ะ
อ๋อมันจะนานถ้างั้นผมไป
โอเค ใช่ครับ
ต่อไป Wi-Fi
ถ่ายเองดีกว่า
เดี๋ยวอันเนี้ยผมทำไว้ให้แล้ว
Bluetooth นะคะ
อ๋อ
เดี๋ยว
Wi-Fi
ตั้งไว้อย่างนี้
เครื่องค่ะไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช้งานได้นะคะ
ไม่เสียไป
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ Bluetooth
ไม่มีครับอันนี้มันเป็นแบต
ใช้งานได้นะคะ
สายหลุด <laughs> เดี๋ยวผมจะสอนแล้วกันนะครับเพราะว่า
ต่อไปปุ่มล็อก
อาจจะไม่รู้ว่า
ปุ่มล็อกกดได้นะคะ
มันมีรูปภาพอยู่ตรงไหนบ้างเพราะว่าเมื่อกี้ผมแตะนิดเดียวเนี่ยมันหลุดเลย
นี่นะคะ
อืม
นะครับน่าจะต้องตั้งนี้ใหม่
ปุ่มล็อกกดได้
อ่ะเราเอา
อยู่ในคาเมล่ากับดีซิม
ได้ใช่ครับ
ต่อไปปุ่มเพิ่มเสียงปุ่มลดเสียงนะคะ
เราทดลองเสียบสาย
ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ
เรารอให้มันขึ้นมา
เพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้
ผมเอาไว้ตรงหน้าจอเลยแล้วกัน จะได้
ต่อไปปุ่ม Home นะคะ
หาง่ายใช่
ปุ่ม Home กดได้นะคะ นี่นะคะ ปุ่ม Home กดได้
ผมเอาไว้มุมนี้เลยนะ
ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ
จะไป ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้นะ เราเข้าไปที่โฟลเดอร์
อันนี้กล้องหลังนะคะ
แล้วก็
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง
จะเจอโน้ต
ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง
เข้าไป
ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค
แล้วก็เข้าไปที่สายข้อมูล สิ่งที่เราต้อง Copy หลักๆก็จะมีอยู่ 2อย่าง
ต่อไปกล้องหน้านะคะ
อย่างแรกก็คือ DCIM เราคลิกไปเลยอันหนึ่ง
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า
แล้วก็
ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า
Picture กด Ctrl แล้วก็ Save
นี่นะคะ
พอ Save เสร็จปุ๊บแล้วก็คลิกขวา Copy Copy แล้วก็มาวางได้เลย
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า เดี๋ยวนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า
ก็ที่ผมย้ายเข้าไปคอมผมอะน่าจะประมาณเกือบ 3 ชั่วโมงได้ นะครับเพราะฉะนั้นเอากลับไปที่บ้านเสียบสายชาร์จโน้ตบุ๊กให้
โอเค ชาร์จแบต
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง
เรียบร้อยแล้วก็ทำแล้วก็อย่าไปแตะมัน
ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอ
ให้มันนิ่ง
เมื่อกี้ผมแตะนิดเดียวมันหลุดเลย
กล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค
เดี๋ยวผมจะเอาทีละโฟลเดอร์ก่อน
สิ่งที่ครับ
เผื่อมันน่าจะ
กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ
ใช้เวลา
ครับ
จะทำยาก่อน
เรียบร้อยครับ
โอเคเดี๋ยวผมมาส่งให้ที่นู่น
ลำโพงล่าง
ได้เลย
เสียงออกนะคะ
ถ้างั้นบิลผมเอาบิลเก่าไว้ก็ได้เนาะ
เก็บไว้ก่อนครับเก็บบิลเก่าไว้ก่อน
บิลเก่าผมใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวรอให้เสร็จก่อนแล้ว